ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ กับบ่าวมีคุณพ่อสอมาลีกินข้าวกันสองคนพี่น้องผมที่ บ้าวโบใส่กินว่าเบิดพอยี่น้องเลยว่ามาสิเอามาเฮ็ดเมนูให้ว่าซั่นมีตับ แล้วก็ ใส่หมู อันนั้นคนแล้ว อืม ส่วนอันนี้เป็นขัวหมูป่าสิมาสิอุ่นพอยี่น้องว่าคันบ่ได้กิน บ่ยอมว่าซั่นต้องเอามาให้เดี๋ยวมากินข้าวง่ายกันแซ่บๆในเวลาหกโมงกว่าหกโมงเช้ากว่าๆกับคุณพ่อสอนะครับเนาะอืม เฮ้ย ยามยากยามใดมีน้อยทุนบ่มีทุนหายกำไรเบิด เฮาก็กินของเหลือเฮากินได้บ้ามีตั้งใจมาท้ายถ้อยเบิ่งเลยว่า เฮาบ่ได้ทิม มันกินเหลือเฮาก็เพียแพ้ผู้อื่นได้ก็สิเอามากินกับเขานั่นบ้ามีจกเขามาพร้อมอืม เคียงปรุงของเฮาก็สิมีแต่ชูรสกับน้ำปลาเท่านี้เองอันนี้มันแซ่บในตัวของมันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นหมูปลาของเฮาแซ่บๆกับคุณปสเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งม่วนๆพี่น้องผม อืม เอาพี่น้องผมวิธีการของพ่อใหญ่สอบอกว่า
เอาลงกัน
รีโนเวท
เอาเลยร่วม
ร่วมครับผมอืม รีโนเวทว่าซั่น พูน พูน มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ดีล่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเราเสียสูตรใดสู้กินแต่ว่าบ้ามีว่า เป็นตาแซ่บ อืมบ้า อืม
เดี๋ยวมันแห้งๆมันใส่
ใส่ใส่น้ำบ่ แล้วแต่เจ้า
แล้วกัน
อืม อืมโอ้ใส่ใส่ผู้บ่ ใบผู้ฮึโอ้ผักอีเลิศ อืมใส่ผักอีเลิศ
ลองเบิ่งมันแซ่บบ่
สูตรใดเนาะพี่น้องมีตับมีใส่ อืม อืมอ่ะ
ใจเย็น
อืมนะ ให้คุณพศโชว์แล้วกันส่วนตัวนี้อยากนำเสนอมากๆกันบ่แซ่บนี่ถือว่าป่วยแน่นอนพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวพอเยสอลอง หัวขวนอากากแน่นอนเล่าพี่น้องผมอืม เฮา ซีมซะก่อนจังปรุงก็ได้พอเยสอเขาว่าแจ่วข่อยมันแซ่บอยู่แล้ว
มันคือเจ็ดแล้ว
อืมพอเห็นบ่หยอดน้ำพออุจุ
เดี๋ยวก่อน
แม่นครับเอาซ้ำนี่เลยเฮาแบบเป็นแห้งกินลี่กินสองคนเนาะมีใส่ยังน้ำยังก็ไหลแท้ผู้อื่นก็สิบ่มาท่วมเฮาตัวเอา
มา
น้ำพออุจุหืมสวยงามแน่นอนพ่อใหญ่สอ
มาอยู่แล้ว มาอยู่แล้ว
หืม ผู้เฒ่าเฮ็ดหยังกินก็มีความซ่าแน่แต่ว่าแซ่บชั่วแน่นอนพี่น้องผมด้วยความพิถีพิถันของเราเนาะคุณพ่อสอเนาะพี่น้องเนาะอืม ครับนี่ละมากินง่ายกับคุณพ่อเล่า ที่เป็นที่นับถือกันมาหลายสิบปีนั่นแหละพี่น้องผมมีอยากอยากยังกินดีๆเฮาก็บ่ลืมบ่ปาเพิ่นเป็นหยังคือเอาไอ้นี่มาเฮ็ดคลิปเอามานั่นตัวให้เห็นเลยว่าเอาสิบ่ถิ่มบ่ขวางเอาให้โพใส่โพใส่ก็บ่เอาบ่สำบายบ้ามีเบิ่งแล้วหลังจากที่ไปกินอ่า ซอยจุ ใส่กับตับอยู่เทิงห่างบนต้นไม้อะอาการบ่ดีบ้ามีหูเลยก็เอาให้แล้วโพใส่บ่เอากินบ่ได้ ก็ต้อง ให้หายไปไวล่ะครับแต่ตัวนี้บ้ามีนำเสนอเด้อคุณพ่อเด้อคันบ่แซ่บคุณพ่อแปลว่าป่วย
อย่าให้ไป
อืมเดี๋ยวบ้ามีสิปรุงท่าบ่เป็นหยัง หอมพี่น้อง หอมด้วยความใจเย็นของผู้สอนเนาะครับเนาะเป็นอ่าใส่หมูตับหมู หัวใส่หัวตับนั่นละที่มักปล่อยกันนั่นละผัวปล่อยเมียเมียปล่อยผัว มันเป็นจังไดมาเบิ่งกัน แต่ว่าที่แน่ๆหอม หอมสุดๆอืม ที่แน่ๆหอมสุดๆ อืม คุณพ่อสอคอยถามเรื่องหนึ่งเนี่ยเอาจากหัวใจเด้อ จะว่าโกมิดแปลกบ่ จากหัวใจเจ้าแม่
แปลกมากเลยห้อม ห้อม
เรามักใส่พลาสเตอร์อยู่ข้างปากทางซ้ายเราเนี่ยมันเราไม่ห้อยแบบ ซ้ำๆแดงๆซ้ำๆนั่นไหม
ติดไปย่ำเลย
จักแล้ว เห็นอยู่ดิ เอาพอยี่สอใกล้ได้ไปเอาละเดียดเรา
เสียมือ
หิว
เสียมือ
อะไรแล้วแซ่บแล้วรักซิมเรา อืม อืม เป็นยังไงรสชาติ
พูดอะไรอยู่
บ่
แซ่บไปเลยนะเอาเนาะ
อืม เอาเอามาเทลงไป
เอิ้นโควิดมาแน่
อืม เอิ่นกลัวเม็ด จักว่าเราเป็นตื่นๆเราเป็นสงสัยเรา
เอิ้นพี่ปอบ
ว้ายนั่นไปออกปากระวังเด้อเจ้าเขาไหมนะ เอาไหมปากช่วยเด้อเจ้าเชียเห็นเรา ย่ากายนุ่งไอ้มือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำเนี่ยแล้วนุ่งผ้าแพรอีโปได้อยู่วะ โอ้
อาจจะได้
แสดงว่า สำคัญแล้วบ่กล้าบอกว่ามีเบิด ย่านถือกฟ้องย่านถือกไหมน่ะนะย่านถือกแจ้งความแต่ว่ากะส่วนตัวบ้ามีบ้ามีบอกแล้วว่าว่ามีรับเอาเองกันเป็นหยังก็ได้ นุ่มกับแพ้ฮิปโปว่าซั่นเริ่มชัดเจนแล้วแม่นว่า จังว่าพยายามมาจิเขาเราพยายามสิเอาความลับจากเราตอนเราปากแข็งเราอุบอีหยังไว้ยักอย่างพี่น้องสังเกตเราโลดเราบ่อยากบอกเขาเบิด เอาอันนี้ขัวแซ่บๆเลย อืม ขัวหมูป่าพี่น้องผมกับคุณปสอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่าหมูน้อยตกต้มใส่หมูตับหมูพี่น้องผม
หมูไก่
กินแซ่บๆจกเข่าก่อน ก็บ่ได้เอามาหลาย คุณปสอก็มีอยู่ดอกเต็มกว้างบักใหญ่หนึ่งพี่น้องผม
นี่ กินหมดบ่
อืม อืม มา ขอ โอ้ยฮ้อน
นี่เด้
อื้อฮ้อนฮ้อนฮ้อนอ้า
นี่เด้เขา
อืม กู ขม
แซ่บ
แต่ขมเปียหมูเอาบอกตรงๆขมเปียหมูอ่ะพี่น้องคิดเอาว่าขมเปียหมูนี่ไม่อะไรกินเปียหมูชัดๆอ่ะ อืม
มันชวนเนาะ
อืม อืม อืมหอมตับ อืม เอาสุกเรามาเลยเลยคุณพ่อ อืม สุกมาเลย
อุ่นซื่อๆมันบ่
อืม หัวหมูปลาเฮาหอมบ่เจ้าวะ
สุดยอด
อืม
เนี่ย
หอมเบิ่งเลย เนี่ยตอนหนังน่ะมันยังแซ่บดึกตอนหนังให้เบิ่งนะ
ยังไปเพิ่งนั่นนะ
อืมอืมนี่ละ อืม
จิ้มเด้อ
อืม อืม หมูปลาออดออด นั่น ไปบอกแล้ว ดึกลงไปบักสองท่าบาทนี่จักเบรกจักกักบาทมันก็กินแซ่บๆพี่น้องผมอืม อืม
เยี่ยมตัวดี
อืม เขาคอยก็มีคือกัน
สด
พี่น้อง หอมอ่ะ หอมผักอีเลือด พี่มันขายอยู่อย่างวะ ผักอีเลือดมันยิ่งไข่ ข้าวคั่ว บักพริก อืม เด็ด ว้าว เอามาเถอะเอา เหยียบไม่หมอพี่น้องอืม วันนี้ตัวเห็ดเด็ดๆพี่น้องผม อืม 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 เอา ขอยังจะขอยังจะล่องมากๆ เป็นขัวหมูปลาด้วยพี่น้องเด้อ ขัวหมูปลาออดออด หัวน้อยตกตม ใส่กับตับอืม อืมอืม อืม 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 มาหามันกินแซ่บๆ เอาจริงยกที่เดียวเบอร์เลยบอกหัน ทำดี ฮะ
พูดดีไม่
ว่าว่ามันยกที่เดียวไปเงือดตายแล้วไป
เก็บมือไปเลย
อืมเอาจัดไป
เก็บเดียว
ขออยากให้เจ้ากินตอนนี้ อันนี้เด้อ
โอ้เย็ดสัก
อืม อืม เก็บไปเรื่อยกินไปเรื่อยกินให้แซ่บครับมื้อนี้พาไปให้สอกินข้าวใจเย็นๆบ่ได้เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟังเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อยเศร้า
กินข้าวง่ายนำกันพี่น้องผม
บ่อยเศร้า
เอาตอนนี้ให้เนี่ย
บ่อยเศร้า
เอากินตอนนี้ให้เนี่ย
ดู
อีหลีกินหืมควายละลายในปากเตี้ยควาย
แม่นบ่ล่ะ
อืมหอมตัว
แต่น้อยไหม
เจ็ดกับมืออืม
โอ้เสียหมูป่าพี่น้อง
อืม ไฟว่า ร่อนเลยงานดูกเลย อืม ติดใจอันนี้ไปพี่น้องเป็นเมนูใหม่ที่ ใส่บักพริกอีก ติดใจอันนี้ รูปเปล่า
ฮ้อน
อืม ลิ้นพังเลยอ่ะ ลิ้นพังเลยอ่ะ อืม ยังไปจับ กินไปเรื่อยเป๊กไปเรื่อยคิดไปเรื่อยเฮ็ดชีวิตให้มีความสุขไปเงี้ยสอ ไว้พวกเฮามันไว้ กลางคนแล้ว อืม อะไรมีความสุขกับแซ่บเฮาต้องเฮ็ดเฮาต้องกินแม่นครับ
กลางไป กลางไปพี่มัน
ใช่ก่อน
มันสิไปแล้ว
อืม ตายไปบ่ได้กิน เชื่อข่อยอ่ะ อืม เดี๋ยวมีเรื่องสิถามเจ้าโกมิดอีกอยู่เจ้าบ่ว่าเจ๊จ้อยสงสัย แล้วบ่ค่อยสงสัยพวกใส่ดอกแล้วว่าเจ๊จ้อยกับโกมิดนี่บ่มีสงสัยมากๆอยู่ดีที่ข่อยพยายามท่านเขาพยายามว่าท่านนี่เขาเจ้าปาดกินข้าวหมองซะเลยบ่นี่ ขัวหมูป่าพี่น้อง ขัวแบบ ขัวแบบดุๆอ่ะ ดิบๆอ่ะ อืม กินทำเดี๋ยวสับ
ดีแล้วกินได้เขา
อืม บ่กินตายเขาลันดิ อืม อืม อืม
เขาเต็มกว้าง
อืม นั่นแหละเออไปหาผู้ใดกันเฮ็ดจังซี่ก็บ่เจียดเด้กินได้กินไปแล้ว แล้วมาเพิ่นว่ากินผู้เดียวเพิ่นว่าเห็นบ่ เอฟ ซี มักว่ากินผู้เดียว กะทีมงานเฮามักดึกแต่บักสองสาว น้องสาวอุบลอยู่หั่น กินบ่ได้เพิ่นว่าบ้ามีกินผู้เดียวว่าแบงหมู่เอาล่องเบิ่งให้กินเบิดเนี่ย ต้องคุ้มกินน่ะ ปานลูกปานเต้าที่เพิ่นน้องก็ได้ กินลงไป
เอาแล้ว
กินหลายๆ อืม โอ้เด็ดอีกตัวขัวหมูเด็ดบ่ เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่กระตามเหมือนเดิมก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ว่ากันชิมหนาบ้ามีคุณพ่อสนอง ขวดตับขวดใส่ แล้วก็ขวหมูปลา อืม ขอบคุณครับสวัสดีครับแอปแดงไหว้ที่กับช่องอีสานบ้านเอ็มพิมพ์เข้าไปเมื่อเจอแน่นอนไหลลุดลุดลุดพี่น้องผมตั้งเอบีกับบุญมีซิตี้เห็นละ ฮักหน่อยๆฮักโดนๆพี่น้องผมติดตามไว้เดี๋ยวบ้ามีผ้าไปเบิ้งตัวแม่มันบักดำคือมึกขี้ไล่มีละยี่สิบกิโลขึ้นจวด